สำหรับใครที่ชื่นชอบที่พักตกแต่งแบบบาหลี ดูกลมกลืนเสมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบนเกาะช้างก็อาจถูกใจเดอะ เดวาอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะห้องพักแบบวิลล่าส่วนตัวที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างสไตล์ลอฟและบาหลีเข้าด้วยกัน ตัวอาคารหันเข้าหาวิวอ่าวไทยภายในมีห้องนอนและห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งครบครันพร้อมมินิบาร์และสปาส่วนตัวให้แช่น้ำเพลินๆอีกด้วย นอกจากนี้สำหรับผู้ที่สนใจก็ยังสามารถจองห้องพักที่มาพร้อมตั๋วสวนน้ำเดอะสแปลชเกาะช้างได้ในราคาพิเศษ KC Grand เป็นรีสอร์ทสไตล์โมเดิร์นระดับ 4 ดาวที่อยู่ใกล้ใจกลางเมืองติดกับชายหาดทรายขาว ภายในพื้นที่ของรีสอร์ทมีห้องอาหารนานาชาติมากถึง 4 แห่งไม่รวมร้านกาแฟและบาร์ โดยให้บริการอาหารกลางวัน อาหารเย็นและชั่วโมงค็อกเทลมีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง 3 แห่งรวมถึงสไลเดอร์น้ำสปาและซาวน่า นอกจากนี้ทางรีสอร์ทยังนำเสนอกิจกรรมน่าสนใจมากมาย เช่นดำน้ำ พายเรือแคนู เดินเขาและตกปลานอกสถานที่ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ในส่วนของห้องพักก็มีให้เลือกทั้งห้องที่อยู่ติดภูเขาและวิลล่าติดชายหาด จุดเด่นของรีสอร์ทซีวิวเกาะช้างคือทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับจุดชมวิวไก่แบ้และจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างในระยะไม่เกิน 500 เมตร ตัวรีสอร์ทจึงได้วิวทิวทัศน์ทั้งภูเขาและทะเล ซึ่งที่รีสอร์ทนั้นก็มีตัวเลือกห้องพักแบบสวีทพาโนรามาที่ติดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ให้เห็นวิวทะเลกว่าครึ่งห้องด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีห้องพักสำหรับครอบครัว และห้องสวีทวิลล่าพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 224 ตารางเมตร ทั้งยังสามารถเดินขึ้นไปนั่งชมวิวหรือนอนอาบแดดบนชั้นดาดฟ้าส่วนตัวได้อีกด้วย สันธิยาทรีเป็นรีสอร์ทสไตล์ไทยร่วมสมัยที่ตั้งอยู่ใกล้กับริมชายหาดคลองพร้าวในระยะเดินถึง มีห้องพักให้เลือกหลากหลายเช่นห้องพักแบบโรงแรมและพูลวิลล่าซึ่งได้วิวทิวทัศน์ที่ต่างกันไป โดยห้องพักโรงแรมจะอยู่ห่างจากชายหาดลึกเข้าไป แต่ได้วิวแม่น้ำและภูเขาบนเกาะช้างมาแทน ตัวเลือกอย่างห้องสวีทก็มีสระน้ำให้แช่ตัวพร้อมชมวิวอีกด้วย ส่วนห้องพักแบบพูลวิลล่านั้นมีทั้งวิลล่าวิวสวนหย่อมหรือวิวสระว่ายน้ำ หากอยากได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นก็มีพูลวิลล่าหลังเดี่ยวที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวและพื้นที่อาบแดดด้วยค่ะ เซเรนิตี้รีสอร์ทตั้งอยู่บริเวณด่านเขาที่อยู่ใกล้กับป่าเขา มีพื้นที่ชายหาดเป็นหินส่วนใหญ่จึงไม่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน เหมาะกับผู้ที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบพร้อมชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ ห้องพักส่วนใหญ่ของรีสอร์ทจะเป็นแนวบังกะโลหรือวิลล่าหลังเดี่ยว เหมาะกับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว และมีให้เลือกตั้งแต่บังกะโลสำหรับ2คนไปจนถึงวิลล่าหลังใหญ่3ห้องนอนที่มีส่วนของห้องนั่งเล่นและห้องครัวทางรีสอร์ทยังมีบริการให้ยืมเรือคายักและแพดเดิลบอร์ดสำหรับผู้ที่อยากพายเรือชมอ่าวอีกด้วย ซันเซ็ต เอมิลี่ วิลล่าแอนด์รูมตั้งอยู่ใกล้กับหาดคลองสนทางตอนเหนือของเกาะช้างที่มีบรรยากาศเงียบสงบ พื้นที่ชายหาดกว้างทรายขาวละเอียดเหมาะแก่การเดินเล่นพักผ่อน ด้านหลังของที่พักยังอยู่ใกล้กับภูเขาและทะเลสาบ สามารถเลือกได้ว่าอยากได้ห้องพักวิวภูเขาหรือวิวหันหน้าเข้าอ่าวคลองสน ถ้าหากต้องการเข้าพักเป็นครอบครัวใหญ่หรือกลุ่มเพื่อนหลายๆคนก็มีวิลล่าหลังใหญ่ขนาด 5 ห้องนอนพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวให้จับจอง อีกทั้งวิลล่าทุกแบบก็มาพร้อมส่วนครัวที่มีอุปกรณ์ครบครัน สามารถทำอาหารเองได้ เดอะเพิร์ล ลักชัวรี่เป็นที่พักสไตล์พูลวิลล่า 2 ชั้นกึ่งกึ่งทาวน์โฮมที่แบ่งพื้นที่ความเป็นส่วนตัวด้วยกำแพงสูงและรั้วไม้ ด้านหน้าวิลล่ามีพื้นที่สวนสำหรับพักผ่อนหรือนั่งทานอาหารกลางแจ้ง ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำส่วนตัวยังมีมุมโซฟาให้นั่งเล่นรับลม ส่วนภายในวิลล่าก็แบ่งออกเป็นห้องนั่งเล่น ส่วนครัวพร้อมพื้นที่ทานอาหารห้องน้ำ3ห้องและห้องนอนใหญ่2ห้องซึ่งมีลานระเบียงกว้างสามารถนอนอาบแดดได้ เป็นที่พักขนาดเหมาะกับกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวประมาณ 4-6 คนสามารถใช้บริการรถเช่าที่วิลล่าได้ค่ะ หากคุณกำลังมองหาวิลล่าที่เข้าพักพร้อมกันได้มากถึง 10 คน ที่ Inspiration Villa อาจตอบโจทย์คุณได้ค่ะเพราะที่นี่มีห้องนอนมากถึง 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำห้องนั่งเล่นรวมพื้นที่ทานอาหารขนาดใหญ่ และห้องครัวที่มาพร้อมอุปกรณ์ครัวครบครันสำหรับผู้ที่ต้องการทำอาหาร บริเวณชานบ้านยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง และพื้นที่อาบแดดหรือนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจพร้อมทั้งชมวิวทะเลไปด้วยได้ เพราะตัววิลล่าหันหน้าเข้าหาชายหาดไข่มุกที่เงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวสูง นอกจากนี้ที่พักยังอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยค่ะ นอกจากที่พักติดชายหาดยอดนิยมแล้ว ที่พักติดแม่น้ำบนเกาะช้างก็ให้วิวทิวทัศน์สวยงามไม่แพ้กัน เช่นที่อาน่ารีสอร์ทแอนด์สปาแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติ ให้บรรยากาศร่มรื่นสุดๆสถานที่พักตกแต่งในสไตล์บาหลีเน้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ดีไซน์เรียบง่ายแต่ทันสมัย ดูกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ห้องพักที่น่าสนใจคือวิลล่าริมแม่น้ำที่มีสระแช่ตัวตรงระเบียง ซึ่งคุณสามารถชมวิวแม่น้ำไปเพลินๆหรือจะลองเช่าเรือคายักล่องแม่น้ำก็ได้ ทางรีสอร์ทยังมีโปรแกรมพาเที่ยวชมหิ่งห้อยตอนกลางคืนด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชอบที่พักติดชายหาดที่มีบรรยากาศเงียบสงบก็อาจเลือกที่พักในแถบชายหาดคลองพร้าวที่คนพลุกพล่านน้อยกว่าหาดทรายขาว เช่นเวนาบูติกโรงแรมขนาดเล็กที่ตกแต่งสไตล์ไทย tropical เน้นเฟอร์นิเจอร์สีน้ำตาลและขาวดูเรียบง่ายแบบมินิมอลแต่อบอุ่น รอบๆโรงแรมเองก็มีมุมน่าถ่ายรูปหลายมุม เช่นบาร์ริมชายหาดสระว่ายน้ำกลางแจ้งล็อบบี้และห้องอาหารที่เน้นโทนสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งเสิร์ฟอาหารเช้านานาชาติแบบบุฟเฟ่และจานเดียว นอกจากนี้ทางโรงแรมก็มีบริการรถยนต์เช่าสำหรับแขกอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด